<coughs> ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ตกหลุมรักค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะ ย่านกค่ะ แม่นกน้อยอุไรพรค่ะ หลงรัก เบิ่งจากสายตาที่แม่นกน้อยนะคะ เพิ่นมองไปยังน้องอ๊ะอายนะคะ มีแต่ความเมตตา มีตั้งแต่ความตาเพิ่นน่ะที่มองน้องอ๊ะอายน่ะพี่น้อง สื่อให้เฮาเห็นเลยว่า เอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องอ๊ะอายเหลือเกินค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้องกันมานะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋าค่ะ เพิ่นได้ขึ้นเวทีทำการแสดงอยู่กับแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ แล้วความเมตตาที่ย่านกมอบให้น้อง แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยอิหยังมาฮู้ภาษาคักแท้ มือหนึ่งก็จับไมค์เทิงร้องเพลงเทิงไหว้ ไหว้ย่านกนะพี่น้อง คือน้องอ๊ะอายนี่บอกได้เลยว่าเป็นเด็กน้อยที่บ่เคยลืม บ่ว่าผู้ใดเอาหยังให้เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคลิปหลุดหรือคลิปบ่หลุด คลิปแบบว่าถ่ายข้างหลัง หรือว่าถ่ายต่อหน้า หรือว่าถ่ายลับหลัง ถ้ามีคนหยิบยื่นสิ่งของให้ หรือว่ามีคนที่แบบน้องสิพนมมือแล้วว่าสวัสดีตลอด บอกเลยว่าเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดแฮง แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่อ่อนน้อมถ่อมตนแฮงค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าน้องอ๊ะอายเป็นคนที่สร้างสีสัน ทำให้เสียงวิหคน่ะ มีแต่ความสุข มีตั้งแต่ความเสียงหัวเราะ มีตั้งแต่น้องน่ะ แสดงได้แบบหลายบทบาทนะพี่น้อง เป็นสีสันหมายถึงว่า ถ้าผู้ใดโศกๆเศร้าๆ หรือว่าผู้ใดมีหยังเนี่ย เข้ามาหาน้องอ๊ะอายสิมีแต่เสียงหัวเราะค่ะ น้องอ๊ะอายเป็นเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา ได้เดียงสาการตอบ การเล่น การเว้าของน้อง เป็นอิหยังที่แบบใสซื่อ แต่ว่าบอกได้เลยว่าน้องฉลาดแฮงสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร บ่แปลกเลยค่ะพี่น้องที่พ่อเพิ่นหลงฮักลูกสาว ฮักแฮงหลงแฮงค่ะ ช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นย่าหอย ป้าออย ทุกคน พ่ออ้ายดลเพิ่น สุผู้สุคนภายในหั้นหลงรัก ตกหลุมรักน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ เพราะว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ เรียกได้ว่าเกิดมาเป็นเด็กน้อยที่มีเสน่ห์ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ น้องอ๊ะอายน่ะ หน้าเวที บ่ว่าสิเป็นคนใดที่หยิบยื่นสิ่งของหรือว่าการแสดงของน้องแหม พัฒนาการของอ๊ะอายแหมพี่น้อง บ่คือเด็กน้อยแหม เฮาจะมาเปรียบเทียบใส่ผู้ใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าน้องน่ะ อายุ 11 นี่แหมค่ะ แต่ว่าการแสดงของน้อง ความรู้จักความของน้องอ๊ะอายแหม บ่แม่นเด็กน้อยวัย 11 ปีแหมค่ะ เฮาเปรียบเทียบใส่ลูกหลานเฮาที่ไปโรงเรียนอยู่นี่แหมค่ะ อายุ 11 ปีนี่แหม ต่างกันหลายเด้พี่น้อง เพราะว่าน้องรู้จักความ ก็จริงอยู่ค่ะ ก็ถูกฝึกถูกสอนมา ลูกเฮา เฮาก็สอนคือกันพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีความเป็นผู้ใหญ่ บ่มีรู้จักว่าอดหลับอดนอนเพื่อสิ่งนี้ ช่วงนี้ต้องเป็นฉากที่เฮาต้องรับผิดชอบ ช่วงนี้ต้องเป็นการแสดง หลังจากแสดงแล้ว ลงไปนอน เวลาสิขึ้นฉาก ปลุกขึ้นมา บ่มีการงอแง บ่มีงัวเงียจั่งซี้แหมพี่น้อง นั่นคือความสปิริตของการเป็นศิลปินนักร้องของน้องอ๊ะอาย ความรับผิดชอบตรงนี้ที่เฮาเอามาเว้า เอามาพูดถึงอยู่ซุมื้อนี้คือหม่องนี้ค่ะ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อการแสดง แล้วเทิงเรียนเทิงรำพี่น้อง เอา นี่แหมค่ะ คือถ้าบ่เก่งจริง ถ้าบ่ดีเฮาก็บ่ได้มาเว้าดูปานนี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องอ๊ะอาย ไม่แปลก ไม่แปลกเลยที่ผู้ใดเห็นผู้ใดก็หลงรัก เป็นเด็กน้อยที่มีมนต์เสน่ห์สะกดจิตใจของคนที่พบเจอ เป็นคนมีบุญวาสนา ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮัก ถ้าบ่เชื่อถามพ่อบีบอส พ่อบีบอสเบิ่งเด้อค่ะ ฮักแฮง หลงแฮง ตามแฮงค่ะ สำหรับลูกสาวค่ะ บ่ว่าตั้งแต่แม่นุ่นเองหรือว่าพ่อบีบอสเองนะคะ ทุกงาน บ่ว่าสิใกล้สิไกล ต้องไปให้กำลังใจลูกสาว ต้องติดตาม นี่คือแฟนคลับ FC คนหนึ่งที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะว่าทำให้น้องจริงๆ ทำไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไร สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ่ว่าเทิงแม่นุ่นเองนะคะ แล้วก็หลายๆ คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ มีแต่ความเมตตา มีแต่ความปรารถนาดีให้น้องอ๊ะอายค่ะ ต้องขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชมครอบครัวนี้ค่ะ ที่ให้ใจแล้วก็ติดตาม บ่ผิดหวังดอกค่ะ สำหรับผู้ใดที่คอยซัพพอร์ตและให้กำลังใจน้องอ๊ะอายค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าเด็กน้อยผู้นี้กตัญญูแล้วก็มีใจอันแบ่งปัน แบ่งใจอันเป็นกุศลที่แบบว่า พ้อผู้ใดที่แบบตก อันนี้แน่บ่ได้เด้อค่ะ น้องอ๊ะอายนี่ มีสิ่งของหรือว่ามีอะไรที่ตัวเองพอที่จะแบ่งปันหรือว่า หยิบจับให้แบ่งปันให้เพื่อนร่วมงานหรือแม่ๆร่วมงานหรือคนที่อยู่ใกล้ๆน้องมีใจอันเป็นกุศลที่สามารถแบ่งปันสิ่งของที่เจ้าของมีอยู่ให้ผู้อื่นได้ค่ะบ่ผิดหวังผู้ใด support น้องอ๊ะอายบอกได้เลยว่าบ่ผิดหวังค่ะนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะที่ยายสิทธิ์นำมาเสนอมื้อนี้ก็คือนำเสนอถึงความน่ารักนำเสนอถึงเด็กน้อยที่มีความมีเสน่ห์ในตัวเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ในตัวแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดมากผู้หนึ่งมีความรับผิดชอบต่ออาชีพแล้วล่าสุดบ่เว้าถึงบ่ได้ก็คือความน่ารักระหว่างพ่อลูกทุกการแสดงทุกบทบาทพ่อลูกที่เพิ่นแสดงความฮักความพ่อนกพงศกรนี่เป็นให้ลูกได้ทุกอย่างค่ะเป็นให้ลูกสาวได้ทุกอย่างบ่ว่าสิการแสดงของพ่อนกนะคะที่แสดงออกให้ต่อน้องอ๊ะอายเป็นความแสดงออกจากใจบางเทื่อก็อุ้มลูกลงเวทีบางเทื่อก็แต่งหน้าให้บางเทื่อก็นอนถ่ายรูปให้ลูกมันเบิ่งแล้วมันสื่อออกไหมพี่น้องว่านั่นคือความรักความรักเต็มๆความรักที่บ่มีข้อแม้อีหลีค่ะสำหรับบอสนกพงศกรแล้วล่าสุดค่ะสิ่งที่เฮาภาคภูมิใจของพ่อที่ตั้งอนาคตวางแผนอนาคตให้ลูกคือตอนนี้เป็นพ่อเนาะค่ะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวว่าซั่นซะพ่อนกนี่ล่าสุดตั้งความหวังว่าสิสร้างบ้านให้ลูกค่ะที่ยายสิได้บอกไปแล้วขยันแฮงค่ะตอนนี้บ่ว่าสิขายของออนไลน์เอาทุกอย่างเพื่อที่สร้างบ้านให้ลูกสาวได้อยู่สุขสบายนี่คือคุณพ่อตัวอย่างอีหลีค่ะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะที่มีความฮักให้กับลูกสาวแบบเต็ม 100% ความฮักที่บ่มีข้อแม้บ่มีความหวังสิ่งอีหยังตอบแทนจากบอสนกเป็นผู้ให้บอสนกพงศกรเป็นคนที่มักให้มากให้ได้ทุกอย่างให้เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือคนค่ะนี่คือจรรยาบรรณของผู้นำค่ะบอสนกพงศกรค่ะวันนี้สำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวของพ่อจ๋าลูกจ๋าแล้วก็ย่าจ๋าค่ะย่านกน้อยอุไรพรแล้วก็พ่อจ๋าพ่อนกพงศกรแล้วก็ลูกจ๋าน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะนำความน่ารักของครอบครัวนี่มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ